อาจารย์วรรณีกองพิธีค่ะ อยู่คณะครุศาสตร์เนาะ วิชาที่สอนคือวิชาความเป็นครูค่ะ เกือบ 20 ปีแล้วค่ะ รู้สึกถึงความมีคุณค่าในตรงนั้นที่ได้ทำสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าคณะครุศาสตร์เนี่ยค่ะ เราสร้างคนนะคะ เราผลิตครูมากกว่าผลิตบัณฑิตธรรมดานะคะ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นออกไปเนี่ยครูก็คือเป็นบุคคลที่ สร้างสังคมสร้างชาติ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์คณะครุศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นต้นแบบนะคะ เพราะเราสร้างครูที่เป็นต้นแบบออกไป อันนี้คือความภูมิใจที่ได้รับโอกาสให้ได้มาเป็นครูของครูอีกทีหนึ่งค่ะ รู้สึกใจหาย มันจะไม่มีแล้วว่าเราต้องเตรียมชุด ที่สวยที่ดีที่เหมาะสมนะเพื่อให้เกียรตินักศึกษานะให้เกียรติครูแบบฝึกหัดของเราเนี่ยค่ะ อย่างที่สุดทุกคืนก็จะเตรียมชุดตอนเช้าใส่มา ตอนนี้มันจะไม่มีแล้วก็รู้สึกใจหายมากๆค่ะ แล้วก็ ที่รู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใกล้เกษียณก็คือความรักในสถาบัน ความรักในคณะ คือที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของพี่ พี่เป็นคนต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มาเติบโต มาได้ใช้จิตวิญญาณ ความฝันของตัวเองที่นี่ คิดว่าคงอดไม่ได้ที่จะขับรถเวียนมาบ่อยๆ มากๆ ที่มหาวิทยาลัย ของเรานะคะค่ะ